สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดเราก็ได้
สวัสดีค่ะ
ใช่ทุกคนในที่สุดก็ได้เจอกับส้มโอแล้ววันนี้ เย้
เย้ แล้วก็สวัสดีค่ะทุกคน และก็สวัสดีคุณโมนะคะ กลับมาพบกับชะนีหาทำแล้วในที่สุด
ในที่สุดนะทุกคน finally
อ่า อย่า ซึ่งแต่วันนี้เราไม่ได้อยู่กับคุณโมโมโซนแล้ว เขาคือใครคะ ไหนลองพูดสิ
เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ รอบที่ร้อยล้าน ตอนนี้ชื่อช่องว่า Aitsmo นะคะ ทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยนะ
อ่า Aitsmo เย่
โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราได้ฤกษ์งามยามดีเจอกับส้มโอนะคะ เพราะว่ามีน้องดรีม comeback คือนี่ส่งส่งรูปเจโน่ให้ส้มโอแทบจะตลอดเวลาที่มีอัปเดตขึ้นมา
เออ น้องหัวชมพู
เพราะว่าส้มโอเขาเมนเจโน่หนักมากนะคะทุกคนนี่ก็จะส่งให้ส้มโอตลอดเลยแล้วก็ในที่สุดน้องดรีม comeback แล้วก็เลยชวนส้มโอมาถ่าย reaction กันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ โมขอแอบพูดหน่อยคือน้องเจโน่แบบ
ได้
Hot Sauce กับน้องเจโน่เนี้ย
อืม
คือต่างกันเวอร์อะ
อืมสีผมใช่ไหม
นึกออกปะเออ คือสีผม character เรารู้สึกว่าแบบ
อืมอืมอืม
อุ๊ย แต่ก็ดีเหมือนกันก็หลายแบบ
เราเราเห็นรูปของอินจุนในในน้องดรีมนะน้องอินจุนที่แบบจะมีคนหนึงหน้าหวานไม่รู้ส้มโอจำได้ไหมที่แบบมีไฮไลท์ผมเทาๆหน่อยอะตอนเพลง
อือหือ
Hot Sauce อะเออที่หน้าหวานหวานใช่ใช่
อ่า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 ที่เสียงดีๆปะน้องอินซุนเนี่ย
แล้วรอบนี้คือนางตัดผมเว้ยเดี๋ยวส้มโอดูแบบอือหืออือหือ
อืม เออเออนี่ยังไม่ได้ดูเลยสาบาน เห็นแค่ short cut
จริงหลบหลบ spoil หนักมากนะเพื่อมา react กับส้ม
เล็กๆอ่ะ หนักมาก ใช่ ก็คือยังไงคะโมเพลงนี้
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าส้มโออ่านนะ
ว้า <laughs> Glitch Mode เหรอ
อยาก glitch mode ใช
Glitch Mode
่
Oh my god แปลว่าอะไรอ่ะโม รู้ปะ
เหมือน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 เขาเรียกอะไรกริสเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติเป็นวิดีโอที่มันแบบกระตุกกระตุกกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
คุณ อ๋อละซอ
เออหรือวิบวับวิบวับเหมือนแบบเหมือน เหมือน lag อะ
นิดหน่อย
เออเหมือน feel lag อะไรเงี้ยเออ
โอเค
ประมาณ
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเพลงเนาะว่ามันเกี่ยวข้องกับชื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ได้เลยนะทุกคน
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
มาละ Glitch Mode อ่ะ Feeling ร้านเกมไหมเพื่อน
ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านเกมเนาะ
ใช่ไหม
แต่ก็คือความ เอส เอ็ม เนาะเข้าแบบอวกาศอวกาศอีกอะ
เนาะ มิติมิติ เออน้องมาร์คดีงามพระราม
Scratch that, bring it back.
นี่ไงแบบ
อ๋อ
กระตุกกระตุกนะ
เออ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 
เออ
อ๋อ เออเฮ้ย เฮ้ยมึงเขาทำภาพหรือเขาเต้นจริง เฮ้ยโมเขาเต้นให้มันกระตุกหรือมันเป็นภาพวะ
เขาน่าจะเขาเต้นเขาเต้นแหละ
เก่งมากเลยอะ
นี่ไงทอมโบอยากทำไฮไลท์สีผมไหมสีนี้
อยากค่ะโอ้ยโอ้ย เมนเมน
เอ้ยนี่จีซองหัวขาว
น่ารักหมดเลยเนาะ
นี่ไงอินจุน
อุ้ย เฮ้ย ดีนะ
ลุคแบบลุคเปลี่ยนอะทุกคน
เออ ซาน่าป้าชอบคนเนี้ย อินจุนอะ
น้องมาร์ค
อุ้ยเอาจริงนะน้องมาร์คคือ คือดีงามตลอดเวลา ชอบชอบท่อนฮุกนะเหมือนเหมือนเปิดกระป๋องเป๊ปซี่อ่ะ
ไปกระป๋องเป๊ปซี่
เออ ใช่ปะ
ชุดชุดไง
แบบฉันอยู่ ฉันอยู่ใน Glitch Mode โหโคตรเท่เลยอะถ้าเต้นอะ
กระตุกกระตุกนะ
เนาะ อุ้ยสีเสื้อก็เข้าอยู่นะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย <laughs> น่ารักอ่ะโม
เสียอาการอีกแล้ว
เออ ให้
ช็อตเมื่อกี้คือแบบอื้อหือ
ถึงชุด เนาะถึงกางเกงจะวิบวับไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ แต่เขาทำ เอ็ม วี ดีเนาะแบบนะเขาเรียกอะไรเทคนิคต่างๆแสงสีอะ
อืมจุน
อื้อหือภาพ
เฮ้ย dance break break dance break ว่ะ
โอ้ โห แบบหนาวเลยอันนี้ ทำไมเต้นกันโคตรเก่งอะโม เหมือนมันเป็นพื้นฐานไปแล้วเนาะที่ต้องเต้นได้ขนาดเนี้ย
อืม
อุ้ยมีความ เอส เอสป้าอยู่เลยอะแบบ
เออแสงให้ความรู้สึกเหมือนกัน
ความแบบ
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันแสงไฟในการเซตฉากเขาอะ
เนาะ ใช่ปะ เนาะเขาเหมือนลิงก์กันอะ
มันเหมือนเป็นลายเซ็นค่ายเขาด้วยแหละไหม เออ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ย
เออกระตุกกระตุก
โอ้ยน่ารักอ่ะ เพลงไม่รู้ไม่เข้าใจต้องฟังอีกหลายรอบเลย แต่ว่า
ต้องรอซับไทย
โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันจบด้วยแบบ แข็งอะแข็ง แข็งตายเหรอ
แข่งเราแข่งตายเลย
ใช่ปะ
น่าจะแบบเหมือน
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้
คือถ้า feel มันเป็น
จบไปแล้ว
glitch mode ใช่ไหม
อืม
feel มันก็น่าจะเป็นเหมือนอะไรวะกระตุกกระตุกจนมันค้างไปเลยอย่างงี้ปะ <laughs> ไม่ได้
เออ แต่แต่คือความหมายเพลงโมได้ไปดูมาปะ มันคืออะไรอะ
นี่คือรอบแรกเลยที่มาแบบมาพร้อมส้มเหมือนกันวันนี้
อ๋อ
อืมเพราะหลบแบบหลบสุด
โอเค ทุกคนวันนี้ เออ วันนี้ที่ดูคืออยู่เทรน YouTube อันดับสามนะคะ
ๆอืม
ว่าบาป
ขึ้นเร็วมากนะ
กี่วันเนี่ย หนึ่งวันป่ะโม
ใช่เพิ่งน้องออกมาวันเมื่อวานไงยี่สิบแปด
อ๋อสี่เอ้ยเออหนึ่งวันแม่
ใช่เร็วมากทุกคน เก่ง
ดีใจด้วยกับลูกลูก
เก่งมากๆเลยนะทุกคน เห็นไหม
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อินจุนคือลุค
เล็กพริกขี้หนู
ลุคเปลี่ยน
อินจุนดีนะ
ลุคเปลี่ยนไปเลย
เออ ดี คือรู้สึกแบบหวานแต่ก็มีความแบบบอยบอย
บอยขึ้นกว่า เอ็ม วีก่อนๆ
เนาะ
อืม
ใช่ใช่ เอ็ม วี ก่อนเพื่อนบอยเยอะแล้วไง เอ็ม วี นี้ขอบ้าง
แต่รู้สึกรู้สึก เอ็ม วี นี้จะเป็นเหมือน เจโน่ time แบบค่อนข้างเยอะนะแบบเจโน่ได้ airtime เยอะมากเลย
เนาะเนาะ airtime เยอะจริง รู้สึกเหมือนกัน โดยรวมก็คือไอ้พวกเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะก็คือแข็งแรงดีอยู่แล้ว อืม แต่แนวเพลงก็ไปทางไปทางที่เขาปูมาแล้วเนาะ
เออส่วนใหญ่ เอส เอ็ม มันก็จะมีแบบชอบมีเล่นคำซ้ำประโยคซ้ำอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า เออเออเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ
อุ้ยคิดถึงคิดถึง Hot Sauce ตอนที่เราแบบ react กันมันแป๊บเดียวมากเลยอะเหมือนมันจะปีแล้วปะใช่ปะ
ใช่ใช่ฮอตซอนนี่ก็เกือบเปียนะ
เหมือนเราเพิ่งจะคนไข่ได้ไม่นาน
เหมือนเราเหมือนเราจะแบบสวดภาษาอะไรกันอยู่ไม่รู้
ใช่
เออ
นั่นแหละค่ะเนาะ
ใช่
แล้วก็เป็นการ comeback ของส้มโมด้วยเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอันเนี้ยด้วยกันก็คือก็คือนานแล้วนะ
โซโมนะทุกคน ใช่เพราะว่า ต่างคนต่างแบบจัด
หกเจ็ดเดือนใช
อืมเวลาเราเราค่อนข้าง่ยุ่งแล้วโมก็มาต่างประเทศแล้วมันก็เลย manage กันค่อนข้างลำบากนิดนึง
ใช่ ใช่
ใช่
โมไปต่างประเทศส่วนส้มก็คือมาทำงานประจำแล้วก็คือแบบ oh my god แต่ละคน
แต่เราก็จะแบบ
อืมคุณโมตอนนี้ก็คือกี่โมงโม
ตอนนี้ สี่ทุ่มตอนนี้สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มป่ะห้าทุ่ม สี่ทุ่ม
ที่ออสเตรเลียนะคะ
แต่เราอะหกโมงเย็น เออ
<laughs> นั่นแหละ แต่เพื่อทุกคนเราก็ถ่ายได้ไม่มีปัญหา
เลิศ เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ะวันนี้ NCT DREAM คือมาเท่านี้หนึ่งเพลงเนาะ
ใช่
มาแบบเป็นน้ำจิ้มละกัน เพราะเดี๋ยวเรา
เราจะมาเรื่อยๆ
เออ เออ เราจะพยายามมาเรื่อยๆ ไม่ถ้าเวลาโมแบบเนี้ยแล้วส้มแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วมันโอเคอ่ะมันก็สามารถอยู่แหละ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
นึกออกปะเออ โอเค อ่ะ ให้คุณโมปิดคลิป
นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมกับส้มโอด้วยนะคะ ในการทำคลิป YouTube ของพวกเราแล้วก็ อย่าลืม
น้องดีมน้องดีม
ชอบน้องดีมชอบ เอ็ม วี ตรงไหนหรือมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับน้องดีมอยากอัปเดตให้พวกเราก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคน
เออ ใช่
หรือมี
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่ะ
ใช่หรือมีเพลงใหม่แบบเพลงใหม่ๆหรือว่าวงไหนอยากให้เรา react เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนใต้ลิงก์เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะ
ได้เลย ใช่ แล้วก็ขอฝากด้วยก็คือพวกเราสองคนเนี่ยเคยทำน้องดีมไปแล้ว เอ่อ มีเพลงอะไรบ้างนะโม
Hot Sauce
ทำไปแล้วอะ
ใช่เรามี Hot Sauce แน่ๆ Hot Sauce
<laughs> Hot Sauce แล้วก็เพลงเดบิวต์อะเพลงเดบิวต์เพลงแรกอะชื่ออะไรนะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยมันเป็นปีอะทุกคนขอโทษตอนนี้แบบอองอองแบบ
เออเราทำ Hot Sauce พร้อมเพลงนั้นแหละปะแล้วเราก็ค่อยไป
อ๋อ Chewing Gum ใช่ไหมที่ที่ยืนยืนบนสกูตเตอร์กัน
ไปเพลงใหม่ ใช่ใช่ ที่ที่ตอนนั้นโมแบบเปิดโลกส้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ Chewing Gum
อืมก็ก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยคือบางคนที่เพิ่งเข้ามาดูอาจจะแบบอุ้ยทำไมทำน้อยหรือว่ามาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยจริงๆคือพวกเราอ่ะก็ติดตามน้องๆมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้แบบ
ใช่ใช่
detail เก่งเท่าคนอื่นนะคะแต่ว่าชื่นชอบน้องจริงๆแบบเห็นพัฒนาการเนาะ
ใช่
อะไรประมาณนี้ก็จะติดตามน้องๆต่อไปแต่ถ้าใครมีข้อมูลดีๆก็พิมพ์ได้เลยอย่างที่คุณโมบอก
พิมพ์บอกได้เลยใช่เพราะว่า
โอเค
อย่างโมกับส้มก็อาจจะไม่ได้ติ่งตัวยงขนาดนั้น
เป็นคุณป้า
<laughs> เออ
เออเป็นคุณป้าแล้วมันจะไม่ค่อยเซียนนะคะน้อง
นั่นแหละทุกคน
ๆอายุอานามก็เยอะแล้วทำงานทำการแล้วมันก็จะแบบ หมดเวลาติ่งอะเนาะโมเนาะ
ใช่
เศร้าอะ
แต่ก็
โอเค
จะพยายามอัปเดตนะ <laughs> นะทุกคนมีอะไรคอมเมนต์คุยกันนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน
ใช่แล้ว โอเค
ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ติดตามโมติดตามส้มโอด้วยนะวันนี้
บ๊ายบาย
ขอตัวกันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย